สวัสดีจ้าพบกับช่อง Ying Kob Lunla เดี๋ยวนี้ค่ะกบจะพาไป ชิมเค้ก ร้านน้องซันนะคะ ร้านเค้กเปิดใหม่นะคะ Bakery sweet thai นะคะ เป็นเค้กที่คนไทยทำรสชาติไทยนะคะ เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงแล้วก็ไปชิมกันว่ามันจะอร่อยขนาดไหนไปเลยจ้า
ก็จะไปเมโทรนะจ๊ะ เมโทรสายสีเขียว เบอร์ 2สุดสายด้านบนนะคะ เมโทร Khovrino นะคะ นี่เมโทรนี้สุดสายเลยจ้า เดี๋ยวเราก็จะออกประตูที่ 5 นะจ๊ะ นี่เราเดินออกประตูที่ 5 เราก็จะเดินไปประมาณ 400 เมตร 4 นาทีถึงจ้า ก็เดินทางกันเลยจ้า ไปจ้า
ถึงแล้วเพื่อนๆเมโทร Khovrino เมโทรสุดสายนะคะ สายสีเขียวเบอร์ 2 Khovrino นะคะ เดี๋ยวเราจะออกประตู 5เราจะออกประตู 5 นะคะ เดี๋ยวเราเดินไป เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ นี่สุดสายเลยรถมาสุดสายให้ดู นี่มาเมโทรสุดสายเลยจ้า นี่เราออกประตู 5นะลูกศรไปประตู 5ไปเราเดินไปร้านน้องเขานะคะ ร้านน้องซัน อยู่สุดสายเลยสีเขียวเบอร์ 2 ฮอปลิน เบอร์ 5นะ ออกเบอร์ 5 ประตู 5 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูร้านกันว่าร้านเขาเพิ่งเปิดใหม่เลยนะจ้า ป่ะเดี๋ยวเราเดินทางกัน ออกประตู 5นะครับ ไปขึ้นบันได ครับ เดี๋ยวขึ้นประตูเมโทรเลย ออกประตูเบอร์ 5 มาเลยนะจ๊ะ เพื่อนๆออกมาเห็นตึกสีเหลืองๆนี่นะคะ แล้วเราก็จะเดินไปนี้ เดินไปตรงนี้ ตึกสีเหลือง นี่เห็นไหมคะ ตึกสีเหลืองนี่ เดินไป นี่เดินผ่านตึกเหลืองเลยค่ะ ก็เลี้ยวขวาวนมา วนตึกเหลืองเนี่ย ยังอยู่ตึกเหลืองอยู่เลย นี่ไหมคะ ตึกเหลืองที่เราลงจากเมโทรมา เดินอ้อมตึกเหลืองมาแล้วก็มาตึกนี้ นี่อยู่ตึกนี้ ตึกที่ 3ไปเดินไป ตึกนี้แหละ ตึกนี้แหละ นี่ ตึกเลขที่ 32นะคะ หมายเลข 32 นี่ถึงแล้วค่ะ
นี่พอเห็นป้ายนี่ใช่ไหมคะ ประตูแรกเลยจ้า นี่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 ประตูแรกเลย ไปเราเดินเข้าไปเลย ประตูเข้ามานะคะจะตกใจนะคะ จะมีร้านขายของชำเนี่ยเขาเรียกว่าขายของอะไรอะ ขายของแบบอยู่ในตึกอะขายของชำเหมือนบ้านเราอะเนาะ ของเล็กๆน้อยๆไว้กิน นี่เราก็เลี้ยวขวาฮัลโหล ซาตริเจียแล้วเราก็เลี้ยวขวามาค่ะ เลี้ยวขวามาแล้วก็เจอร้านเลยนี่ <laughs> นี่ดูเค้กน่ากินมาก สั่งได้นะจ๊ะสั่งได้ นี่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 น่ากินจังเลยอ่ะ ดูดิ โคตรน่ากินเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะชิมทุกอย่างจะซื้อไปชิมทุกอย่างค่ะ นี่อันนี้ของใหม่ใช่ไหมคะ นี่ของใหม่เหรอ นี่น่ากิน
ไม่มาใหม่ เดี๋ยวพี่ซันจะมานะคะรอแป๊บนึง
ได้ได้ได้ โห มีเค้กตุ๊กตาด้วย เพื่อนๆสั่งได้นะคะวันเกิดนี่ไม่ชิมด้วยนะจ๊ะ ลองชิมดูนะบราวนี่ถ้าที่บ้านก็เรียกว่าหินขนมหิน นี่บราวนี่ ลองมาชิมบราวนี่ เหนียวหนึบหนึบหนึบเนี่ย
พี่กบจะเอาอะไรอย่างละสองค่ะ
นี่สองนี่สอง
แล้วนี่
อันนี้ด้วยส้มด้วย
ก็จะเป็นเก้า
ค่ะอันนี้ก็ต่างหากอันนึงนะ
ใส่ใช่อันนี้เดี๋ยวหนูใส่กล่องแยก
ไปเลี้ยงเด็กๆอร่อยอร่อยบราวนี่อร่อยมาก อร่อยจริง
เอาหลายกล่องก็ได้
ชิมเนี่ย นี่ เอแคร์ นุ่มอร่อย เหมือนอยู่ประเทศไทยเลยอ่ะ อร่อยมาก สั่งได้ในเพจด้วยนะคะแล้วก็มาที่ร้านได้
ใช่มาที่ร้านก็ได้
มาที่ร้านเราก็จะได้เลือกหลายหลากหลาย อร่อยจริงค่ะ จ้าถึงบ้านแล้วจ้า มาดูกันนะคะ ว่าวันนี้เราไปร้านเบเกอรี่ของน้องซันเนี่ย เบเกอรี่สวีทไทยนะคะแล้ววันนี้กบหยุดกบก็เลยเดินทางไปอุดหนุนน้องนะคะเปิดได้ 2-3 วันแล้ว มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ กบเอาอะไรมากินด้วยแถมน้องให้มาอีกถาดหนึ่งตั้งหากเอามาชิมเอามาให้น้องๆที่บ้านชิมมาเรามาดูกันนะจ๊ะ นี่ นั่นๆนี่อันนี้เป็นเค้ก อันนี้เป็นเค้ก สับปะรดนี่ใหม่เมนูใหม่ นี่อันนี้เค้กช็อกโกแลต เอแคร์ นะคะเอแคร์ซื้อมา2กล่องบราวนี่นี่บราวนี่ นี่ มีบราวนี่โรยด้วย ฝอยทอง อันนี้เป็นเค้กที่เราซื้อมานะคะ อย่างละ2ชิ้นเหรอเราไปดูกัน
นี่เรามาดูกันค่ะ
มาเรามา
อันนี้ ถาดเบ้งเลย มากินเค้กในตำนานก่อนดีกว่า ดูซิว่าอร่อยทุกอันเลยหรือเปล่า มีเค้กส้ม ชิมเค้กส้มกัน เค้กส้มนะคะ เห็นไหม เค้กส้ม ชิมพอละ เนื้อก็จะนุ่มๆ ถูกปากคนไทยแน่นอนค่ะ อร่อยอ่ะ ละลายในปากจริงอย่างที่เขาบอกนะ มันนุ่มจริงแล้วก็ แยมนี่กลิ่นส้มแท้ๆเลยค่ะแยมอร่อยมาก อร่อยอ่ะ หอมด้วยหอมรสส้ม ในเค้กส้ม ไปเดี๋ยวเราลองสับปะรดมั่ง ชิมชิมชิม เค้กสับปะรด อันนี้จะเป็นเค้กสับปะรด เป็นปอนก็มีนะคะ เป็นชิ้นก็มี นี่ เรามาชิมกัน กลิ่นสับปะรดแบบ ชื่นใจอ่ะ นี่เค้กส้ม มีเนื้อส้มด้วยเอ้ย มีเนื้อสับปะรดด้วยเค้กสับปะรด เนื้อเค้กเขาเหมือนกันน่ะ เพียงแต่เขาเปลี่ยนเนื้อเค้กเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะแต่เขาเปลี่ยนหน้า เนื้อเค้กอร่อยมาก ไปลองซะให้ได้นะคะ ลองซะให้ได้เลย อยากรู้ เพื่อนๆสามารถสั่งเป็นปอนก็ได้นะ วันเกิดอะไรอย่างเงี้ย เรามากินครีมกันบ้าง อันนี้เป็นเค้กฝอยทองครีม ฝอยทอง ฝอยทองเขาทำเองนะคะ เนื้อเค้กเหมือนกันเลย นุ่มละมุนลิ้น
ไม่ผิดหวัง คนไทยทำรสชาติคนไทยอะนะ สายหวานนะคะ อร่อย อร่อยค่ะ อร่อย อร่อยมาก ถ้าคนชอบหวานนะ ถ้าชอบเปรี้ยวๆหน่อยก็เค้กส้ม เค้กส้ม เค้กสับปะรด ถ้าชอบหวานๆนะคะ นี่เลยค่ะ แนะนำเมนูนี้ค่ะ เค้กฝอยทอง มากินอันนี้อีกอัน นี่ อันนี้คือเค้กสตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่นี่เขาจะใส่เป็นชีส ครีมชีสนะคะ เพราะมันจะออกรสเปรี้ยวๆหน่อย ชิมสิ อร่อยอ่ะ ตรงกลางก็ใส่แยม แยมสตรอเบอรี่ด้วย หอมอ่ะ หอมทุกอันเลย ตายเบาหวานขึ้นตาไหมเธอกบเอ้ย บอกเลยว่าอร่อย เข้าไปดูในเพจเขาได้นะคะ อร่อยทุกอัน เหลืออีกอันหนึ่งมา ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต แกะไม่ออก ช็อกโกแลตมันเหนียว อร่อยอ่ะ คนสายหวานชอบ แต่ก็หวานไม่มากนะจ๊ะ จริงๆคนรัสเซียเขาชอบกินหวานนะ แต่น้องเขาเป็นคนไทยนะ เขาก็จะหวานแบบไทยๆ นี่ ช็อกโกแลต เข้มข้น เนื้อช็อกโกแลต แต่เนื้อสัมผัสของเค้กเนี่ยเหมือนกันเลย เหมือนกับเค้กต่างๆเลย อร่อย อร่อยอย่าบอกใครเชียว มา อร่อยมาก แล้วก็จะมีเอแคร์ด้วย นี่เอแคร์ อยากทราบราคาหรืออะไรเข้าไปในเพจเขาได้เลยนะคะ เดี๋ยวกบจะเขียนไว้ให้ด้านบนนะคะ เพจ เบเกอรี่สวีทไทย เจ้าของชื่อน้องซันครับ ครีมเค็มๆหวานๆไม่หวานมาก หรือเรากินของหวานไปเยอะแล้ว อร่อยฮะ แนะนำให้ใส่ตู้เย็นยิ่งอร่อย อือหือ อร่อยอร่อย แล้วก็มีบราวนี่ด้วยใครชอบสายบราวนี่ขนม เมื่อกี้ไปกินที่ร้านมาแล้วนะเอานี้ดีกว่า เอาที่หั่นๆมาแล้วดีกว่า มีเป็นแบบนี้ก็มีนะคะเนี่ยมันน่ารักเนี่ย จุกๆไปเลยค่ะ อร่อยจริง อร่อยจริง ไม่ได้โม้ ไม่ได้พูดยอกันเองนะอร่อยจริงค่ะ อันนี้เป็น เค้กเป็นปอนด์ นี่น้องก็แถมมานะเนี่ย บอกว่ามาให้พี่กบชิมให้เพื่อนๆชิมที่บ้านโอ้ยดูดิ ดูแถมทีเป็นปอนๆอย่างเงี้ยนะ บอกอยากให้พี่กบกับเพื่อนๆลองชิมกันนี่นะคะอันนี้ ประมาณ 1,300นี่สับปะรดอร่อยมากค่ะน่ากินด้วย ไปซื้อที่ร้านนะคะเป็นวันเกิดนะคะเขาเขียนให้ด้วยนะคะเหมือนที่เมืองไทยเลย แต่ถ้าเป็นของที่รัสเซียไม่มีเขียน แต่ถ้าเป็นของน้องเนี่ยที่เปิดใหม่เนี่ยเขาจะเขียนให้เลย Happy Birthday หรืองานต่างๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะเขียนให้เนี่ย เบเกอรี่สวีทไทยร้านนะคะ วิธีการเดินทางก็ไปเมโทรสุดสายเลยสายสีเขียวเบอร์2ด้านบนนะคะ สุดสายเลยค่ะแล้วก็เดินออกไปประมาณ400 เมตรเอง เดิน3ตึกมันจะมีตึก 1ตึก2แล้วก็ตึก3เดินไปแค่3ตึกตึกที่3นะคะ ประตูแรกเลย400 เมตรเองจากเมโทรนะคะ ออกเมโทรมาเลี้ยวขวาแล้วก็เดินเลย ไปวันนี้ก็ อยากให้เพื่อนๆไปอุดหนุนเพื่อนคนไทยด้วยกันนะคะเพิ่งเปิดร้านใหม่ นะคะชื่อร้านเบเกอรี่สวีทไทย นี่เบเกอรี่สวีทไทย ไปค่ะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้ อร่อยมากๆอิ่มด้วยอันนี้เดี๋ยวไว้ให้น้องๆกลับมาจากที่ทำงานแล้วก็มาชิมกัน ไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีจ้า บ๊ายบาย ถ้าทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งแล้วกดติดตามให้กับช่อง Ying Kob Lunla แล้วท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ